ผมเองเนี่ยมี iPhone 14 Pro Max ที่เป็นสีม่วงอยู่ไอตัวนั้นเนี่ยจะเป็นม่วงแบบทึบๆไปหน่อยไอเนี่ยม่วงแบบสว่างๆแล้วก็เวลาเราโดนแดดเนี่ยนะครับจะมีความแบบ glow glow ขึ้นมานิดหนึ่งสวยมากนะครับ 5G วิ่งสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 760/144 pubg มีอัปเดตกดจึ๊กเดียวก็จะใช้เวลาประมาณ 1 นาที เสร็จพร้อมเล่นเลย
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ oppo นะครับชื่อรุ่นว่า OPPO A78 5G นะครับ OPPO A78 5G นะครับเป็นตัวต่อยอดของ Oppo A77s นะครับเมื่อตอนปลายปี 2022 ซึ่งเราได้ทำรีวิวแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้นะตัวนี้ครับอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาหลักๆเลยนะก็คือการเปลี่ยน CPU ด้านในนะครับจากเดิม CPU เขารองรับแค่ 4G นะครับแต่ว่าตัวนี้เขาอัปเกรดขึ้นมาให้กลายเป็น CPU ของสมาร์ทโฟน 5G เรียบร้อยแล้วรวมถึงดีไซน์ครับ Oppo A77 มันยังเป็นดีไซน์แบบ generation เก่าอยู่นะครับ แต่ว่า Oppo A78 5G ตัวนี้เนี่ยนะครับมีการอัปเกรดดีไซน์ใหม่ให้เหมือนกับรุ่นพี่ของเขามากขึ้น เดี๋ยวจะมาพูดคุยได้ฟังกันว่า Oppo รุ่นใหม่ตัวนี้มีอะไรบ้างที่ผมชอบแล้วก็มีอะไรบ้างที่ผมไม่ชอบนะครับ หลังจากที่เอาไปใช้งานมาประมาณ 1 สัปดาห์ ซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณ Oppo นะครับเขาได้ส่งสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มาให้ลองเล่นนะครับก่อนที่มันจะเปิดตัวที่ไหนในโลกนี้เลยนะครับขอบคุณ Oppo อีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าเอาไปใช้งานมาครับอันไหนดีก็บอกดีอันไหนแย่ก็บอกแย่ชัดเจนตรงไปตรงมากันเนาะเริ่มจากจุดเด่นของเขาก่อนดีกว่านะครับ Oppo A78 5G เนี่ยนะครับจุดเด่นของเขานะหลักๆเลย 1 มีการอัปเกรด CPU ให้เปลี่ยนมาใช้ CPU ที่เป็น Dimensity 700 5G นะครับเน้นเรื่องของการประหยัดพลังงานอยู่แต่เพิ่มขึ้นมาคือการใช้งาน 5G แล้วก็เล่นเกมระดับสูงได้ดีขึ้นกว่าเจนเก่าค่อนข้างมากในราคาที่เพิ่มขึ้นมานิดเดียวนะครับตัวนี้ครับสามารถใช้งาน 5G ได้ 2 ซิมแล้วก็ถ้าเราเทียบ Wi-Fi กับ 5G นะจุดเด่นของมันอยู่ที่ 5G มากกว่า Wi-Fi เนี่ยเป็น Wi-Fi 5 นะครับสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 350/350 อยู่ประมาณนี้นะครับในการใช้งานจริงของผมนะแต่ว่า 5G เนี่ยนะครับอันนี้จะค่อนข้างเร็วเลยนะครับ 5G วิ่งสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 760/144 เนี่ยผมลองเทียบกับ iPhone 14 Pro Max ผมนะวันนั้นนะสถานที่เดียวกันเลยนะครับ 14 Pro Max จะได้อยู่ที่ประมาณ 780/160 นั้นมีความใกล้เคียงกับสมาร์ทโฟนพวกแก๊งราคาแพงๆมากๆแล้วก็ถ้าเราเทียบความเร็ว 5G ใน Oppo A78 กับ Oppo A77s เมื่อตอนปลายปีตัวนี้เร็วกว่ามากๆนะครับ 2 สมาร์ทโฟนตัวนี้ครับให้ลำโพงคู่มาถ้าใครจำกันได้นะครับสมาร์ทโฟน Oppo เนี่ยน้อยรุ่นมากนะครับใน rate ราคาต่ำกว่า 10,000 ที่จะให้ลำโพงคู่มาแต่ว่าตั้งแต่ปลายปี 2022 หรือว่าเริ่มขึ้นมาในต้นปี 2023 เนี่ย Oppo เริ่มใส่ลำโพงคู่เข้ามาให้แล้วตัวนี้เองก็เป็น1ตัวครับที่ได้ลำโพงคู่รวมถึงมีฟีเจอร์การกันน้ำกันฝุ่นมาให้ด้วยนะครับนี่ก็คือเรื่องที่ดีมากๆนะอย่างสุดท้ายครับเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ fast charge นะครับบางแค่ประมาณแบบ 7.99 มิลลิเมตรแต่เขาให้มิลลิแอมแบตมา 5,000 มิลลิแอม fast charge อีก 33 วัตต์ คุณสามารถใช้เวลาในการชาร์จ 0 จนถึง 100 นะ อยู่ที่ประมาณ 67 นาที ทุกอย่างที่ผมพูดมาให้มาเลยในตัวกล่องไม่ต้องซื้อเพิ่ม ยังไม่รวมกับของแถมที่คุณจะสามารถไปขอน้องๆพนักงานขายข้างนอกได้อีก อันนี้คือจุดเด่นมากๆของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนครับการเอาไปใช้งานจริงมามันมีทั้งจุดที่ผมชอบแล้วก็จุดที่ผมไม่ชอบด้วยนะครับเดี๋ยวลองฟังไปเรื่อยๆตามการใช้งานของเราโอเคไหมสเปคโดยคร่าวๆนะครับของ OPPO A78 5G ตัวนี้เนี่ยนะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอนะครับขนาด 6.56 นิ้วนะครับความละเอียดเป็น HD+ refresh rate เป็น 90 Hz panel เป็น IPS นะครับความละเอียดเนี่ยน้อยไปหน่อยนะครับราคาที่เราจ่ายไปเนี่ยนะครับมันน่าจะได้ panel ที่เป็น AMOLED หรือความละเอียดที่เป็น Full HD แล้วนะครับนี่คือจุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบในสเปคของเขาเลยนะครับ2 CPU นะครับ CPU ตัวนี้เนี่ยให้มาเป็น Dimensity 700 5G นะครับเป็น CPU ที่เน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงาน แล้วก็ความแรงที่อยู่ในระดับเขาเรียกว่า balance ค่อนข้างดีนะครับใช้งาน 5G นี่ผมบอกได้เลยว่าสู้ได้เลยกับสมาร์ทโฟนราคาแพงๆ speed ดีมากเดี๋ยวเปิดให้ดูในตอนท้ายนะครับแล้วก็ RAM ให้มา 2 ความจุให้เลือกนะครับก็คือจะมีรุ่น RAM 4 ROM 128 กับรุ่น RAM 8 ROM 128 จริงๆแล้วราคาของรุ่น RAM 4 ROM 128 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8,499 บาท ก็เขาจะจำหน่ายผ่านออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่กับโอเปอเรเตอร์นะครับแต่รุ่นที่วางขายทั่วๆไป หรือว่ารุ่นที่วางขายหน้าร้านหรืออะไรเงี้ยครับจะเป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 ซึ่งผมแนะนำนะครับให้ซื้อรุ่นนี้สาเหตุหนึ่งเพราะว่าคุณเพิ่มเงินแค่พันเดียวครับคือตัว RAM เนี่ยเราไม่สามารถเพิ่มได้ ถ้าคุณจะซื้อรุ่นนี้ผมจะแนะนำให้เอารุ่น RAM 8 ROM 128 จะดีกว่าตัว RAM เนี่ยมันให้มา8 กิกก็จริงครับแต่ว่ามันมีฟีเจอร์หนึ่งของ Oppo เขาก็คือฟีเจอร์ expansion นะครับคุณสามารถใช้ตัว storage ในเครื่องเนี่ยขยายจาก RAM 8 ให้กลายเป็น 16 ตัวมิลลิแอมแบตนะครับอย่างที่เล่าไป 5,000 มิลลิแอมนะครับพร้อมกับ fast charge 33 วัตต์นะครับ SuperVOOC Flash Charge ของเขานะตัวนี้ครับใช้เวลาในการชาร์จ0จนถึง 50 เนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็0จนถึง 100 เนี่ย 67 นาที ซึ่งถือว่าเร็วมากแล้วก็มีมาให้ในกล่องไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยนะครับกล้องหน้า 8 ล้านเหมือนเดิมนะครับกล้องหลังให้มา 50 ล้าน f 1.8 แล้วก็มีกล้อง depth มาให้ 2 ล้านนะครับสิ่งที่มันขาดหายไปในสมาร์ทโฟนรุ่นนี้สำหรับกล้องสำหรับผมนะคือเรื่องของความละเอียดกล้องหน้าที่น้อยไปหน่อยแล้วก็มันไม่มีเลนส์ ultra wide มาให้ผมชอบใช้งานเลนส์ ultra wide ราคา 10,000 บาทเกือบๆควรจะมีเลนส์ ultra wide แล้วตัวนี้ไม่มีมาให้ก็น่าเสียดายมากแล้วก็สแกนนิ้วด้านข้างนะครับ Android 13 OS Generation ใหม่ปลอดภัยขึ้นอะไรแบบนี้นะครับน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 188 กรัมถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ความบางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7.99 มิลลิเมตรซึ่งถือว่าบางแล้วก็เบามากนะครับมี 2 สีให้เลือกครับก็คือสีม่วงนะครับ glowing purple แล้วก็สีดำ glowing black นะครับแล้วแต่ความชอบคนแต่ว่าถ้าสำหรับผมนะ glowing purple สวยมากนะครับม่วงแบบสว่างสว่างแล้วก็เวลาเราโดนแดดเนี่ยนะครับจะมีความแบบ glow glow ขึ้นมานิดหนึ่งสวยมากนะครับดีไซน์ข้างหลังนี่คือผมให้ผ่านเลย อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบคนด้วยนะครับลำโพงคู่นะครับพอร์ต Type C มีแจ็ค 3.5 มิลมาให้นะครับสามารถใช้งาน 5G ได้ทั้ง 2 ซิมเลยก็เป็นเรื่องของตัวสเปคของเขาไปเปิดดู Google ได้ อ่ะทีนี้กลับมาที่การใช้งานของเรากันครับการใช้งานของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น 3-4 หมวดหมู่นะครับโซเชียลมีเดียกล้องเกมแล้วก็แบตเตอรี่นะครับเอ้ยเอาไปใช้งานมามีอะไรบ้างที่มันเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้และมีอะไรบ้างที่ผมไม่ชอบในการใช้งานเหล่านี้โอเคไหมเริ่มจากโซเชียลมีเดียนะครับโซเชียลมีเดียการเล่น Facebook Line IG สำหรับผมผ่านหมดไม่มีปัญหานะครับคือจุดเด่นของมันอย่างที่ผมเล่าไปว่าจอมันใหญ่นะครับราคานี้ก็มีหลาย ๆ ตัวที่จอเล็กกว่านี้หรือว่าจอใหญ่กว่านี้แต่ว่าตัวนี้จอค่อนข้างที่จะดีอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าใหญ่แล้วก็ยังพกพาง่ายอยู่นะครับเวลาเราซื้อสมาร์ทโฟนไปใช้งานทั่วๆไปเนี่ยครับสิ่งที่เราต้องคำนึงคือขนาดแล้วก็ความบางแล้วก็แบตเตอรี่ในระหว่างวันที่เราใช้งานไอ้ตัวนี้ตอบโจทย์ครบทุกอย่างเลยบางเบานะครับแบตอึดด้วยในการใช้งานนะครับแต่จุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบคือจอของมันเนี่ยเป็นความละเอียดแค่ HD feeling การเล่นโซเชียลมีเดียของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับพวก iPhone 11 หรือว่า iPhone XR คล้ายกันมากคือมันจะมีความแบบเอ้ยถ้าเกิดว่าเราซูมหรือว่าเราจ่อหน้าเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นภาพมันไม่ได้คมชัดเวอร์ๆแล้วก็ความสว่างของหน้าจอของเขาเนี่ยครับผมบอกเลยนะว่าเวลาเราไปใช้งานกลางแดดเนี่ยมีหลายๆ moment มากที่แบบเฮ้ยจอมันน่าจะสว่างกว่านี้ตัวนี้จอจะมืดกว่านิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็น feeling หนึ่งเรื่องของการใช้งานแต่ว่าขนาดหน้าจอความลื่นไหล UI ในการใช้งานพวกนี้สอบผ่านหมดนะครับกับอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการใช้งานด้านการดูหนังฟังเพลงนะครับถ้าฟังเพลง 10 10 ครับเอาไปเลยนะครับลำโพงแม่งดังมากนะครับแล้วก็เขามีฟีเจอร์ลำโพงที่ผมชอบนะคือเวลาเราเปิดฟังเพลงหรือว่าดูหนังแล้วมันแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันอยากให้มันดังกว่านี้ครับมันมีอีกหนึ่งก๊อกครับที่เรากดปุ๊บมันจะเป็นระดับเสียงแบบ 200% นะครับมันจะดังขึ้นมาประมาณสัก 30% แต่ถ้าเกิดเอาไปดูหนังแล้วต้องการเรื่องของความละเอียดต้องการเรื่องสีสันตัวนี้ไม่ได้ตอบโจทย์มากมายนักนะครับผมได้ลองไปดูหนังมาผ่าน Netflix เนี่ยนะครับประมาณ 1 ชั่วโมงนะ1ชั่วโมงแบตเตอรี่ของน้องเขาลดไปประมาณ 5% เองคือแบตแม่งโคตรอึดนะครับเพราะ 1 ด้วย refresh rate หน้าจอ 90 ก็จริงแต่ว่าความละเอียดหน้าจอมันเป็นแค่ HD อ่ะงั้นไม่ได้กินแบตเหมือนกับพวกจอ Full HD อยู่แล้วนะครับ 2 ก็คือตัว CPU ของมันเนี่ยเป็นสายประหยัดพลังงานเป็นพิเศษนะครับก็เลยดูผ่าน Wi-Fi ก็ลดประมาณ 7% ดูผ่าน 5G ก็ลดประมาณ 5% อันนี้คือดีงามมากถ้าชอบดูหนังนานๆหรือว่าดูซีรีส์นานๆแต่ว่าจอตัวนี้มันได้แค่ HD Plus ถ้า serious เรื่องพวกนี้ก็อาจจะให้คะแนนมันน้อยลงไปหน่อย อย่างที่2นะครับก็คือเรื่องของการถ่ายรูปนะครับสมาร์ทโฟนตัวนี้ครับจริงๆแล้ว feeling การถ่ายรูปถ้าเทียบกับ gen ก่อนหน้าอย่าง Oppo A77s นะไม่ต่างกันเลยเหมือนกันมากนะครับเหมือนกันแบบสามารถที่จะเอารูปจาก gen ที่แล้วอ่ะซึ่งผมยังมีอยู่ในคอมอ่ะมา insert ให้กับเพื่อนๆดูได้เลยใครที่มี Oppo A77s อยู่นะครับแล้วมาดูรีวิวตัวนี้เฮ้ยชั้นหลังหักหรือเปล่ากล้องมันสวยขึ้นหรือเปล่าเหมือนกันเลยเดี๋ยวผมลองขึ้นตัวอย่างภาพที่ผมไปถ่ายมาให้ละกันเนาะโดยภาพรวมเนี่ยถ้าเป็นกล้องหน้านะครับผมรู้สึกว่าความละเอียดกล้องหน้าเนี่ยมันค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะครับความละเอียดกล้องหน้าของเขาเนี่ยให้มาแค่ 8 ล้านเท่านั้น ถ้าเราเทียบกับ Android ใน rate ราคานี้นะครับมันควรจะได้กล้องหน้าที่เป็นแบบ 12 ล้าน 13 ล้าน หรือ 16 ล้านไปแล้วนะครับราคานี้มันบังคับต้องเป็นกล้องหน้าเทพๆแต่ว่าตัวนี้เป็นกล้องหน้าที่ถือว่าค่อนข้างเก่าของแบรนด์ Oppo ต้นปี 2023 อ่ะมันควรจะอัปเกรดกล้องหน้ามุ้ยนะครับอันนี้ก็รู้สึกว่าเสียดายนะแต่ถามว่าดีไหมใช้ได้แต่ไม่ถึงกับดีเวอร์ๆนะครับเรื่องของกล้องหลังนะครับกล้องหลังเนี่ยเขาให้มาแค่ 2 เลนส์เท่านั้นก็คือเลนส์หลัก 50 ล้าน f 1.8 กับเลนส์ depth ซึ่งเลนส์ depth เนี่ยเราไม่สามารถบังคับใช้ได้อยู่แล้วนะครับมันเอาไว้ใช้เรื่องของการทำ depth การทำ HDR อะไรของมันนั่นแหละนะครับกล้องหลักของเขาเนี่ย50 ล้าน ถ้าเทียบกับใน rate ราคานี้นะประมาณพวกแก๊งไม่เกินหมื่นเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับแต่ไม่ได้ดีเวอร์ๆแล้วก็การถ่ายย้อนแสงการทำหน้าชัดหลังเบลอนะครับหลายๆอย่างผมรู้สึกว่าในปี 2022 อ่ะเราควรจะคาดหวังคุณภาพของการถ่ายภาพได้มากกว่านี้แล้วหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้มันอยู่ค่ากลางเลยครับประมาณแบบ7เต็ม10 8เต็ม10อยู่ประมาณนี้นะครับดีไหมดีครับแต่ไม่หวือหวานะครับรวมถึงผมเป็นคนที่ชอบใช้งานเลนส์ Ultra Wide มากๆสมาร์ทโฟนตัวนี้ไม่มีเลนส์ Ultra Wide มาให้ดังนั้น feeling การถ่ายภาพหรือว่า feeling การใช้งานกล้องของเขาเนี่ยนะครับมันจะคล้ายๆกับ iPhone SE 3 มากๆนะครับภาพรวมในเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยผมรู้สึกว่ากล้องหน้าผมอยากได้มากกว่านี้นะครับในเรื่องของ quality แล้วก็กล้องหลังกล้องหลักเนี่ยผ่านละแต่ว่าเลนส์ Ultra Wide เนี่ยควรจะมีมาให้หรืออย่างน้อยที่สุดนะครับอาจจะมีสักตัวหนึ่งเป็นเลนส์ macro ก็ได้ตัวนี้มันดูแบบขาดแคลนไปหน่อยในเรื่องของจำนวนเลนส์กล้องแล้วก็ quality ที่อาจจะได้นะครับนี่คือ feeling เรื่องของการถ่ายภาพนะลองดูตัวอย่างภาพที่เราไปถ่ายขึ้นมาให้ละกันว่าคุณชอบหรือเปล่านะครับถัดไปเป็นเรื่องของงานวิดีโอนะครับงานวิดีโอเนี่ยก็เหมือนกันเลยกับกล้องหน้าครับอย่างที่บอกไปว่ากล้องหลังมันมีอยู่แค่เลนส์เดียวไม่มีเลนส์ ultra wide ไม่มีเลนส์ macro นั้นเวลาเราไปถ่ายวิดีโอมาครับข้อจำกัดของ CPU ข้อจำกัดของเลนส์กล้องวิดีโอกล้องหน้าก็ได้แค่ Full HD 30 วิดีโอกล้องหลังก็ได้แค่ Full HD 30 นะครับสิ่งที่มันดีคือเวลาเราไปถ่ายวิดีโอมาเนี่ยทั้งกล้องหน้าทั้งกล้องหลังแม้ว่าจะอยู่ในสภาวะแสงที่มันแย่เช่นกลางคืนโพเพแสงน้อย frame rate จะไม่ drop ถ้าเรายังจำกันได้เนี่ย oppo สมัยก่อนเนี่ยนะครับเวลาเราไปถ่ายวิดีโอมาเนี่ยนะครับ frame rate มันจะ drop เลยจาก 30 เฟรมเนี่ยมันจะเหลือประมาณ 20 25 กระตุกยับดูไม่ได้เลยตอนนี้ครับ frame rate วิดีโอของ oppo เนี่ยนิ่งมากนะครับแต่ว่าการ auto focus สีสันการเก็บเสียงก็ยังไม่ได้เทพมากหลายๆแบรนด์ใน rate ราคานี้นะครับสามารถที่จะถ่ายวิดีโอระดับ 4K ได้แล้วสามารถที่จะถ่ายวิดีโอจากเลนส์ Ultra Wide แบบเทพๆได้แล้วไอ้ต้องบอกกันเลยถ้าเป็นสายภาพนิ่งหรือว่าวิดีโออาจจะไม่ได้ประทับใจในสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มากมายนะมันเน้นใช้งานทั่วไปซะมากกว่านะครับอย่างถัดมานะครับก็คือเรื่องของการเล่นเกมนะครับการเล่นเกมเนี่ยนะครับผมได้ไปเล่นเกมมาประมาณ 4-5 เกมนะครับมี ROV มี pubg มี Asphalt 9 แล้วก็มี Genshin Impact นะครับซึ่งไอ้2เกมหลังเนี่ย test เพื่อจะแกล้งมันเฉยๆนะครับ setting ในเรื่องของเกม ROV นะครับตัวนี้ปรับกราฟิกระดับสูงนะครับเปิดสูงมากไม่ได้นะเปิดได้แค่สูงแล้วก็ 60 frame rate นะครับลองเปิดเอฟเฟกต์หมอกเปิด soft light เปิดอะไรเล่นดูก็ลื่นนะครับคือตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมไม่เล่นเฉยๆนะผมเล่นไปแล้วก็บันทึกหน้าจอไปด้วยสาเหตุหนึ่งเป็นเพราะว่า1ละ CPU มันแรงพอนะครับ2ความละเอียดของหน้าจอมันเป็นแค่ HD นะครับก็ลองเล่นไปบันทึกหน้าจอไปลื่น 60 frame rate เกาะๆนะครับ1ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ 15 หรือ 16% นี่แหละนะครับคือถือว่าลดน้อยมากแล้วก็ความร้อนขึ้นมานิดเดียวคุณอย่าลืมนะครับว่าตัวมันบางมากแล้วที่ผมเล่นเนี่ยคือผมเปิดสุดบันทึกหน้าจอไปพร้อมกันนะทุกอย่างคือพร้อมทารุณกรรมน้องเขาแต่ว่าความร้อนที่ออกมาน้อยมาก frame rate เกาะ 60 นิ่งๆเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่เล่าไปว่ามันคือจอแบบ HD มันไม่ใช่จอ Full HD นั้นใครที่มี skin เทพๆอยู่นะครับหรือว่าชอบเล่นเกม ROV แบบเสพภาพสวยๆมากกว่าความลื่นตัวนี้ไม่ตอบโจทย์เพราะสีสันหน้าจอมันไม่สวยแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเป็นแค่ HD+ เท่านั้นกับราคาที่คุณจ่ายไปคุณควรจะได้อะไรที่มันมากกว่านี้นะครับอีกหนึ่งเกมครับที่ไปลองเล่นมาก็คือเกม pubg นะครับในฝั่งของเกม PUBG Mobile นะครับเกม PUBG Mobile เนี่ยเราจะปรับกราฟิกได้ดีหรือว่าสมดุลนะครับ frame rate เป็นสูงมากแล้วก็ปรับกราฟิก HD นะครับ frame rate เป็นสูงนะครับเอาง่ายๆครับเกม PUBG เนี่ยเราจะเล่นได้แค่ประมาณ 40 เฟรมนะครับแต่เป็น 40 เฟรมที่ลื่นนะแล้วก็สามารถจะแยกเสียงซ้ายขวาได้นะครับเอาไปเล่นมานะครับเล่นไปบันทึกหน้าจอไปนะ frame rate เกาะเลยครับ 40 39 40 39 ไม่ต่ำกว่านี้แล้วแล้วก็แบตเตอรี่ที่กินไปแม้ว่าจะเล่นไปบันทึกหน้าจอไปนะ1ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ 20% เท่านั้นซึ่งถือว่าน้อยนะครับแล้วก็ความร้อนสูงขึ้นมานิดเดียวครับไม่ได้เยอะเลยนะครับนี่คือจุดแข็งของ Dimensity 700 ครับแต่ว่าเวลาเราดูตัวละครในเกมเนี่ยนะครับหันซ้ายหันขวาเนี่ยเราจะพบได้เลยว่ามันจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับบางทีบางคนชอบเล่นเกม PUBG อย่างผมเงี้ยผมชอบเล่นเกม PUBG กับจอ Full HD มากกว่าก็หงุดหงิดไปนิดนึงนะครับ feeling การเล่นเกม PUBG ของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับ iPhone XR หรือว่าคล้ายๆกับ iPhone 11 พอสมควรนะเพราะว่าจอมันเป็นความละเอียดเดียวกันแล้วก็ขนาดหน้าจอใกล้ๆกันนะครับอันนี้ก็เป็น feeling การเล่นเกม PUBG ที่อยากจะมาแชร์กันอีกเกมหนึ่งนะครับก็คือเกม Asphalt 9 นะครับแน่นอนครับ rate มือถือราคาไม่เกินหมื่นเอาไปเล่น Asphalt 9 มา setting ที่ปรับได้เป็นได้แค่ 30 เฟรมเท่านั้นอันนี้เป็นปกตินะครับแล้วก็เล่นไปบันทึกหน้าจอไปหรือแม้กระทั่งการใช้งานฟีเจอร์ Q-Cam อย่างเงี้ยครับก็มีอาการกระตุกบ้างเล็กน้อยแต่โดยภาพรวมเนี่ยถือว่าดีนะมีอยู่แค่อย่างเดียวที่เวลาเราไปเล่น Asphalt 9 มาแล้วหงุดหงิดก็คือเรื่องของตัว gyroscope มันนะครับตามสไตล์มือถือ rate ราคาไม่เกินหมื่นครับ gyroscope มันจะหน่วงๆนิดนึงเอียงซ้ายเอียงขวาเงี้ยจะไม่ได้ตามมือมากมายนักแต่ว่าถ้าเทียบกับราคาแล้วเล่น Asphalt 9 ปรับ setting แบบนี้นะครับ30 เฟรมก็จริงครับแต่เป็น 30 เฟรมที่ถือว่าค่อนข้างดีเลยแบงค์เกมจ๋านะแบงค์เกมจ๋าบอกว่าถ้าเต็ม 5 เนี่ยให้ประมาณ 4 ได้เลยสำหรับราคานี้นะครับกับอีกหนึ่งเกมที่ไปเล่นมาก็คือ Genshin Impact นะครับ Genshin Impact เนี่ยปรับกราฟิกต่ำเปิด 60 frame rate เล่นนะครับก็ลื่นครับเพราะว่าจอเป็นความละเอียดแค่ HD แล้วก็ CPU ค่อนข้างแรงนะครับดังนั้นถ้าใครจะซื้อไปเพื่อจะเปิดบอทหรือว่าเล่น Genshin กับเพื่อนๆนะครับข้อดีของมันเลยคือจอเป็น HD พอเป็น HD เสร็จปุ๊บ จะ <laughs> เรียกว่าข้อดีก็ไม่ได้ดิคือจอมันเป็น HD อ่ะแล้วเกมระดับ Genshin แล้วเรามาเล่นกับจอแบบนี้มันสบายนะครับด้วยอันนี้ส่งของจอ HD แล้วกันนะใช้คำนี้ดีกว่านะครับโดยภาพรวมครับการเล่นเกมระดับสูงเล่นได้ดีกว่าที่คิดนะครับด้วย CPU ด้วย RAM ที่เยอะด้วยจอที่เป็นความละเอียด HD ก็เลยดูไม่ได้แบบหน่วงเครื่องมากมายนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังย้ำคำเดิมครับว่าถ้าจะซื้อไปเล่นเกมแล้วเสพภาพสวยๆด้วยเนี่ยครับตัวนี้ไม่ค่อยตอบโจทย์มากมายนะสำหรับผมการเล่นเกมเนี่ยผมให้ประมาณ 7.5 แล้วกันนะครับคือมันลื่นครับแบตมันอึดครับมันเสียแค่จออย่างเดียวเลยจริงๆนะครับไม่งั้นมันจะเป็นอะไรที่แบบ perfect มากนะครับมีลำโพงคู่มาให้ด้วยคุณแบบหาโคตรยากอะ Oppo อะให้ลำโพงคู่มาถัดไปนะครับเป็นเรื่องแบตเตอรี่นะครับ fast charge ตะกี้เราคุยไปแล้วนะครับว่าแบตเตอรี่มันลดไปเท่าไหร่ในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 16 จนถึง 20% ใน 1 ชั่วโมงอันนี้คือผมเล่นไปแล้วก็บันทึกหน้าจอไปด้วยถ้าไม่ได้บันทึกหน้าจอนะครับอย่างเช่นตอนดูหนังหรืออะไรครับแบตแม่งโคตรอึดเลยนะครับตอนไปดูหนังมาเนี่ยอย่างที่ผมเล่า 1 ชั่วโมงลดไปแค่ 5% นะคือเรียกว่าโคตรพ่อโคตรแม่อึดแล้วอ่ะอึดระดับแบบ top top แล้วนะครับของ rate ราคานี้ด้วยความละเอียดของหน้าจอ ที่น้อยแล้วก็ด้วย CPU ที่ประหยัดพลังงานนะครับนี่ก็เป็นจุดแข็งของเขานะครับรวมถึงฟีเจอร์ Fast Charge ให้มาในกล่อง 33 วัตต์0ถึง50 ครึ่งชั่วโมง0ถึง100 ประมาณ 67 นาที บางทีรีบนะครับตื่นมาแบตลืมชาร์จ เสียบไปเข้าห้องน้ำออกมาก็ได้ละครึ่งหนึ่งอย่างน้อยก็วันหนึ่งใช้ได้สบายนะครับหมดละนี่คือการเอา OPPO A78 5G ไปใช้งานมานะครับวันที่คลิปนี้ออกนะครับน่าจะวางขายแล้วนะครับทั่วประเทศแล้วก็เขามีอยู่ 2 รุ่นให้เลือกก็คือรุ่น RAM 8 ROM 128 ราคา 9,999 บาท กับรุ่น RAM 4 ROM 128 นะครับราคาอยู่ที่ 8,499 บาท ถ้าเราเทียบราคาเขากับสิ่งที่คุณได้นะครับหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยราคานี้มันอาจจะแพงเกินไปลองดูโอเปอเรเตอร์ดีกว่านะครับเขาน่าจะวางขายตัวนี้ผ่านโอเปอเรเตอร์อาจจะมีราคาที่มันลดลงไปค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ไม่ว่ากันหรือว่าใครที่ไปซื้อหน้าร้านนะครับลองคุยกับน้องๆพนักงานขายดูว่ามีของแถมอะไรให้บ้างส่วนลดมีไหมผ่อนบัตรเป็นยังไงลองคุยกับเขาดูได้สำหรับผมเอาไปใช้งานมามีทั้งจุดดีจุดด้อยนะครับมาเล่าให้ฟังกันแล้วนะใครอยากดูอะไรอีกก็คอมเมนต์มาไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับหรืออยากให้เราเทียบกับตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ iPhone Samsung ที่ออกมาใกล้ๆกันคอมเมนต์มาไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแนะนำให้ดูคลิปนี้ไว้แล้วประกอบการตัดสินใจนะดูหลายๆคลิปนะครับก่อนจะตัดสินใจซื้อด้วย Happy New Year ด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ลาไปก่อนสวัสดีครับ